สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสองรถสวยนะครับผมวันนี้เราจัดรถมาให้ลูกค้า2คันนะครับผม เรียกได้ว่าคันนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า2คันนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับผมพิกัดร้านเราอยู่ที่พานทองชลบุรีนั่นเองนะครับ รถที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือ KOMATSU นะครับผม PC 50UU-2 นั่นเองนะครับผม ด้านขวาของผมนี่คือ สีเป็นสีเหลืองนะครับ มาในรูปแบบ Offset Boom นะครับ แท็กเหล็กใบมีดบุงกีมาในรูปแบบหลังคานั่นเองนะครับ มีใบมีดมาพร้อม ส่วนทางด้านซ้ายมือผมก็คือ PC 50UU-2 นะครับผมคันนี้มาในรูปแบบบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีมาในรูปแบบหลังคาเช่นเดียวกันนะครับผมสองคันนี้นะครับก็ ลำดับแรกเลยนะครับ ก็คือต่างกันที่ตัวบูมนะครับ ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าทางด้านขวาของผมจะเป็นตัว offset boom นะครับ offset boom คือการที่บูมของเขาสามารถสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง ออปชันเพิ่มเติมนะครับผมที่มีมาในคันนี้นั่นเอง ในการสไลด์ได้นั่นเองนะครับ เวลาขุดเราไม่ต้องขยับเขยื้อนตัวรถนั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นออปชันที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายของผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นบูมตรงนะครับ สังเกตได้ว่าบูมของเขาจะเป็นตรงนะครับ ไม่มีการพับได้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม อันนี้ก็ จะไม่มีออปชันในส่วนของตรงนั้นนั่นเองนะครับ ผมก็จะได้เป็นรูปแบบบูมตรงเลย ส่วนบูมความยาวของเขานะครับ เท่ากันเลยนะครับ ความยาวของเขาเท่ากันเลยนะครับ ผม สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆนะครับ สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนขนาดของบุงกีนะครับ ผม ก็ แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆก็ พอเทียบเท่ากันนะครับ ผมเดี๋ยวเรามา ชมสภาพโดยรวมก่อนนะครับ ผมอันนี้ก็คือจุดแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพโดยรวมของคันนี้ก่อนเลยนะครับ ผมคันนี้ สลักนะครับสวยเลยนะครับ ผมอันนี้สลักสวยเลยนะครับ เดิมๆนะครับ ผมสลักสวยนะครับบุ้งกีสวยเดิมนะครับ ฟันสีซีกนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 50 เซนได้นะครับ ผม บุ้งกีเขานะครับ ประโยชน์ข้องหลังนะครับ ตัวนี้สามารถยกของได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็มีตะขอไว้สามารถสำหรับยกของได้นั่นเองคันนี้มาในรูปแบบสีเหลืองตัดสีดำนะครับ กระบอกเขาจะเป็นสีดำนะครับ ผมซึ่งตัดกับสีเหลืองดูแล้วเด่นมากนะครับ ผมบูมอาร์มตัวนี้สวยนะครับ ไม่มีการฉีกขาดใด ๆนะครับ ยาวมาจนถึงตรงกลางนะครับ ก็ มีกระบอกนะครับ ผมแล้วก็เป็นบูมอาร์มเดิมๆของเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับบูมอาร์มข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งคือ สามารถยกได้สูงขึ้นนะครับ ผมเพราะว่าบูมของเขาจะอยู่ทางด้านในนะครับ ตักขึ้น 6 ล้อสบายทีเดียวนะครับ ผม body นะครับ body เป็นดีไซน์ทรงกลมมนนะครับผม แล้วก็จะมี roll bar ทางด้านหน้านะครับผมซึ่งลูกค้าสามารถไว้จับได้นั่นเองนะครับผมตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้าซ้ายขวานะครับ control เป็น control น้ำมัน control สั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับผม อันนี้ก็คือท่านั่งนะครับผมก็ไม่รู้สึกเกะกะนะครับ นั่งค่อนข้างสบายเลยทีเดียวนะครับคันเร่งและตัวบังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับสวิตช์กุญแจก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับผมใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ทางด้านล่างนะครับ ตัดด้วยสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองก็เป็นสีประจำ KOMATSU อยู่แล้วนั่นเองถังน้ำมันตัวนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเปิดเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นฝาแบบสแตนเลสนะครับผมก็ฝาตัวนี้ก็ทนทานดีนะครับผมดีไซน์เขานะครับ ทรงกลมมนนะครับ ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าท้ายเขากับ track นะครับ ท้ายเขากับ track จะไม่ล้นกันนะครับผมซึ่งจะอยู่ใน track เลยนะครับ ตัวนี้ประโยชน์ของเขาเลยคือการใช้งานที่คล่องตัวนะครับคล่องแคล่วนะครับ ในที่แคบได้ดีนะครับผมและการขนย้ายนะครับ สะดวกนะครับ ลูกค้าสามารถขึ้น 6 ล้อและหมุนตัวได้เลย โดยที่ท้ายเขาจะไม่โดนขอบกระบะนั่นเอง นี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับผมก็ฝากระโปรงนะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นเดียวเลยนะครับ ตัวนี้คือฝากระโปรงของเขา ลูกค้าสามารถเปิดมานะครับ ผมก็เป็นเครื่องยนต์นะครับของเขาเลยนะครับ KOMATSU นะครับ ผม4สูบนั่นเองนะครับ ผมอันนี้คือเครื่องยนต์เดิมๆของเขาเลย ส่วนทางด้านล่างตรงนี้ก็ตัดด้วยสีดำนะครับ ผมเป็นดีไซน์ของเขานะครับ ก็มีขีดๆนะครับ ผมก็ดูแล้วทันสมัยเลยทีเดียว มีคำว่า KOMATSU PC 50 UU นั่นเองท่อไอเสียของเขาจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ผมก็ออกแบบมาโดยรวมดีเลยนะครับ ผมถัดมาดูทางด้านนี้กันบ้างนะครับ ด้านนี้คือรูระบายอากาศนะครับ ผมก็มาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ ผมตัดด้วยสีเหลืองทางด้านล่างนะครับหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ภายในด้านในตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเปิดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ผม ส่วนแท็กนะครับ แท็กคันนี้มาพร้อมกับแท็กเหล็กนะครับ ผมซึ่งแท็กเหล็กสภาพสวยเลยนะครับ ตัวนี้อันนี้แท็กยังดูคมๆอยู่เลยนะครับ แท็กยังหนาอยู่นะครับ ผมใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับ ผมใบมีดสภาพสวยเลยนะครับ ผมอันนี้คือใบมีดเขานะครับ ใบมีดสวยเลยนะครับ ใช้งานดันดินนะครับ ปรับเกลี่ยพื้นที่นะครับ เป็นออปชันที่ดีมากเลยนะครับ ผมถัดมามาดูแท็กอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็สภาพสวยเหมือนข้างนู้นเลยนะครับ ลูกค้าก็สามารถใช้งานลุยน้ำลุยดินได้สบายๆเลยนะครับสำหรับแท็กเหล็กของเขา อันนี้ก็คือสภาพโดยรวมของคันนี้นะครับ คันแรกนะครับ คันนี้นะครับ PC 50 UU-2 มาในรูปแบบ Offset Boom หลังคา แท็กเหล็กใบมีดบุงกีนะครับผมตัวนี้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งผมบอกไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ รุ่นเดียวกันเลย KOMATSU PC 50 UU-2 แต่คันนี้นะครับจะมาในรูปแบบบูมตรงนะครับ บูมตรงนะครับ บุงกีนะครับ อันนี้เป็นบุงกีเดิมๆนะครับ ผมฟันสี่ซี่นะครับบุงกีอันนี้ก็จะใหญ่กว่าคันที่แล้วนิดนึงนะครับ ประมาณ 55 เซนได้นะครับ อันนี้บุงกีเดิมๆนะครับ boom arm นะครับ boom arm ตัวนี้ก็ยาวนะครับ สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆนะครับ สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆเลยทีเดียว ยาวเท่ากันนะครับ boom arm ตัวนี้ก็โคนบูมก็จะอยู่ภายในเหมือนกัน โคนบูมก็จะอยู่ภายในเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้นะครับผมมาดูทางด้าน ตัวรถ body รถกันบ้างนะครับ body รถนะครับ คันนี้ก็เป็น control สั้นนะครับ ผมตัวนี้เป็นตัวเดินนะครับ ซ้ายขวา คันเร่งนะครับ ที่สำคัญคันเร่งตัวนี้จะต่างจากตัวนู้นนะครับ คันเร่งตัวนี้ ดีมากนะครับ เป็นคันเร่งแบบ auto นะครับ auto คันเร่งนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขาเลย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ พื้นที่โดยรวมตรงนี้นะครับ เหมือนคันที่แล้วเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีความแตกต่างนะครับ ผม คันเร่งนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างนะครับ ที่ผมบอกคันนี้จะเป็นแบบมือหมุนนะครับ แต่คันนั้นจะเป็นแบบคันโยกนะครับ กุญแจก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับ คันเร่งและตัวบังคับผ่านดันก็อยู่ทางนี้นั่นเองนะครับ ผม control นะครับ น้ำมันเหมือนกันหมดนะครับ ผม อันนี้เป็นตัวเดินซ้ายขวานะครับ คันนี้นะครับ สีจะเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้สีเดิมๆของเขานะครับ มาจากนอกนะครับ ผม ถังน้ำมันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ผมก็เหมือนกับคันที่แล้วเลยนะครับ เป็นฝาแบบสแตนเลสก็ให้ความทนทานแข็งแรงนั่นเอง ถัดมามาดูทางด้านหลังครับ ฝากระโปรงนะครับ ดีไซน์เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ผมดีไซน์เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงแบบชิ้นเดียวนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดมาก็จะเห็นเครื่องยนต์เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ ผม อันนี้จะเป็นเครื่องสีดำนะครับ ก็จะมีคำว่า KOMATSU PC 50 UU นะครับท่อไอเสียก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันนั่นเอง ท้ายเขานะครับไม่เกินขอบแท็กเหมือนกันเลยนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ เวลาเราหมุนตัวจะไม่เกินขอบแท็กแน่นอนนะครับ แล้วก็ เวลาเราหมุนขึ้นรถ6ล้อ10ล้อนะครับ ผมท้ายเขาจะไม่โดนขอบกระบะนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้งานในที่แคบได้ดีนะครับ เรา อาจจะไม่ต้องระมัดระวังข้างหลังเยอะเท่าไหร่นั่นเองครับ ถัดมามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ดีไซน์เหมือนกันนะครับรูระบายอากาศเหมือนกันเลยนะครับผมส่วนทางด้านข้างนะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นฝากระโปรงนะครับ ผมซึ่งเปิดมาก็จะเป็น ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็หม้อแบตเตอรี่จะอยู่ภายในด้านนี้นั่นเอง แท็กเหล็กนะครับ อันนี้ก็สภาพสวยอยู่นะครับ ผมแท็กเหล็ก อันนี้สภาพเดิมของเขาเลยนะครับ แท็กเหล็กนะครับ ยังตึงอยู่นะครับ ผม ใบมีดนะครับ อันนี้สภาพเดิมเลยนะครับ ผมก็ลูกค้าสามารถใช้งานดันดินปรับเกลี่ยพื้นที่ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาในรูปแบบเดียวกันนะครับ ผม ทางด้านนี้นะครับ มาเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็เป็นแท็กเหล็กนะครับ ผม ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับแท็กเหล็กคู่นี้นั่นเอง อันนี้ก็คือ สภาพโดยรวมทั้ง 2 คันนะครับ กับ KOMATSU PC 50 UU-2 นะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่า ตรงไหนแตกต่างกันบ้างอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ จุดที่แตกต่างเลยคือบูมนะครับเป็น offset boom นะครับ สามารถสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้ ส่วนตัวนี้เป็นบูมตรงนะครับ ไม่สามารถสไลด์ได้นั่นเองนะครับ ส่วนความยาวเท่ากันนะครับ ผมสามารถตักขึ้น 6 ล้อได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็คันเร่งนะครับที่ต่างคันนี้จะเป็นแบบคันโยกนะครับคันนี้จะเป็นแบบออโต้คันเร่งใช้มือหมุนนั่นเองนะครับผม ส่วนรายละเอียดโดยรวมก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ จุดแตกต่างก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมส่วนเรื่องราคานะครับผม ท่านใดที่ชอบคันนี้นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมกับโปรโมชั่นส่วนลด 20,000 บาทนะครับ กับ KOMATSU PC 50 UU-2 มาในรูปแบบ Offset Boom แท็กเหล็กใบมีดบุงกี่บูมตรงนะครับ ส่วนลด 20,000 บาทนะครับ จากราคาปกติ 359,000 บาทนะครับ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับ ลูกค้าจ่ายเพียง 339,000 บาทนะครับ จ่ายเพียง 339,000 บาทนะครับ และเรายังแถมบริการจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยนะครับ จัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ ลูกค้าคุ้มมากเลยนะครับ ลูกค้าได้รถในขนาดที่ไซส์ 50 นะครับ แต่ได้ในราคาแบบไซส์ 30 นะครับผมและยังได้ในรูปแบบที่ทันสมัยรุ่นใหม่ตูดกลมนะครับผม ท่านใดที่ชอบนะครับ ต้องรีบจับรีบจอง รีบโทรเข้ามาจองด่วนได้เลยนะครับ ที่เซลล์ฝ่ายขาย 0616960160 นะครับ 0616960160 นะครับผม คันนี้นะครับ KOMATSU PC 50 UU-2 มาในรูปแบบบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีนะครับผม แล้วก็คันเร่งเป็นแบบออโต้แล้วด้วยนะครับผม คันนี้นะครับ เราจัดโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลด 40,000 บาทนะครับ ส่วนลด 40,000 บาทนะครับ จากราคาปกติ 439,000 บาทนะครับ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับ ลูกค้าจ่ายเพียง 399,000 บาท 399,000 บาทนะครับ และเรายังแถมบริการจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยนะครับ จัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย 061-696-0160 061-696-0160 นะครับผม และคุณจะไม่พลาดรถขุดคันนี้นั่นเองนะครับ ท่านใดชอบคันนี้นะครับ ก็จองก่อนได้ก่อนนะครับ หรือท่านใดชอบคันนี้นะครับ ก็จองก่อนได้ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาจัดโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ